สนับสนุนโดย ประกันมะเร็งออนไลน์ Easy e-Cancer จาก FWD
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกียงครับ
สวัสดีครับคุณเกียงครับ
สวัสดีครับ ไปข่าวแรกกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับบาสเกตบอล NBA กำลังแข่งกันอยู่ที่ดิสนีย์เวิลด์นะครับที่ไปเก็บตัวนะครับ ปรากฏว่ามีนักข่าวคนหนึ่งไปถามอดัมซิลเวอร์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับว่าตอนนี้นักบาสเกตบอลยุคใหม่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเขาบอกว่านักบาสยุคใหม่เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับยุคนี้ค่อนข้างติดโซเชียลนะครับแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงนะครับคือถ้าเกิดว่าอยู่รวมตัวกันเนี่ยก็มักจะฟังเพลงนะครับใส่ headphone ก็ทำให้ไม่เกิดการสื่อสารสัมพันธ์เพราะว่าพอฟังเพลงปุ๊บก็เหมือนต่างคนต่างอยู่นะครับอยู่บนรถบัสอยู่บนห้องแต่งตัวเนี่ยบางทีก็เนี่ยใช้ headphone ฟังไปก็มีโลกส่วนตัวนะครับหรือบางทีก็เล่นโซเชียลทำไมเล่นโซเชียลเขาบอกว่านักบาสยุคใหม่มักจะไปดูซิว่าข่าว